ตะปูตอกฝาโลงศพผีตายโหง เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้ เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์มนต์ดำชนิดหนึ่ง ที่ผู้ทำของนั้นส่งของออกมาเพื่อที่จะทำร้ายเป้าหมาย ซึ่งวัตถุประสงค์นั้น ก็คือการหมายมั่นที่จะเอากันถึงชีวิต โดยเรื่องในครั้งนี้ ได้เกิดขึ้น ในช่วงบ่ายของวันหนึ่ง จู่ๆก็ได้มีญาติโยมหามร่างของหญิงสาวผู้หนึ่งที่มีหน้าตาดี เข้ามาที่วัดแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะมาขอให้หลวงพ่อช่วย ดูๆแล้ว อาการของหญิงสาวผู้นี้ถ้าจะไม่สู้ดีนัก แรกๆที่หลวงพ่อได้เห็น หลวงพ่อก็ได้ถามญาติๆเรื่องที่นำร่างของหญิงสาวผู้นี้มาหาท่านที่วัดแทนที่จะนำร่างของหญิงสาวนั้นไปหาหมอที่โรงพยาบาล ซึ่งเหล่าบรรดาญาติๆก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ไปมาแล้วทั้งโรงพยาบาลเพื่อหาหมอและได้ทำการรักษาตามแบบปกติ ซึ่งก็ไม่หาย พวกเขานั้นก็จึงได้พาไปหาหมอผีเช่นกัน ซึ่งหมอผีเอง ก็รักษาไม่หายเช่นกัน นี่ ก็เป็นวันที่3แล้วที่หญิงสาวผู้นี้มีอาการเช่นนี้ ทางญาติๆนั้นปักใจเชื่อว่า หญิงสาวผู้นี้ น่าจะโดนของมา ทางญาตินั้น ได้อ้อนวอนขอร้องให้หลวงพ่อช่วยเหลือและถอนของนั้นออกให้ เพราะญาติๆต่างก็รู้ดีว่าหลวงพ่อท่านนี้เมื่อในอดีตตอนที่ท่านยังเป็นฆราวาสอยู่นั้น ท่านเคยประกอบอาชีพเป็นพวกหมอผีร่างทรงเจ้าต่างๆท่านทำมาแล้วทั้งคุณไสยเพื่อฆ่าชีวิตผู้คน และก็เรื่องถอนของคุณไสยมนต์ดำด้วย ก่อนที่ท่านนั้นจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมในข้อหาต้มตุ๋นหลอกลวงและก็ได้ถูกส่งดำเนินคดีติดคุกมาหลายปี จนเมื่อท่านได้พ้นโทษออกมา ท่านนั้นก็ยังคงไม่เข็ด ยังคงจะประกอบอาชีพเป็นพวกหมอผีและทรงเจ้าดังเดิม ท่านรับจ้างฆ่าล้างชีวิตผู้คน ด้วยการทำของแต่ละครั้ง แต่ในครั้งหนึ่งดันไปรับทำของใส่พระรูปหนึ่ง และของเหล่านั้นที่ทำไป ก็ได้ย้อนกลับมาเข้าตัวจนเกือบตาย ซึ่งเมื่อได้คำชี้แนะจากพระรูปที่ทำของใส่ท่านก็ได้เข้าใจและได้ออกบวช หลังจากบวชแล้วก็ไม่เคยยุ่งหรือข้องแวะกับเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำอีกเลย หลวงพ่อเมื่อได้เห็นสภาพของหญิงสาว ก็พอจะมองออกได้ ว่าหญิงสาวผู้นี้นั้นน่าจะถูกของแน่ๆ และของที่โดนมานี้ มันก็น่าจะเป็นของที่แรงเพราะเป็นมนต์ดำเขมร หลวงพ่อ ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ จึงรับปากว่า ท่านขอช่วยในทางพุทธ และจะไม่ถอนของนี้ด้วยไสยศาสตร์ หลวงพ่อ จึงได้สวดมนต์ให้กับหญิงสาวคนนี้ โดยได้ให้หญิงสาวคนนี้นั้นนั่งสมาธิ ให้เธอทำจิตให้ผ่องใสแน่วแน่ ในตอนที่สวดมนต์นั้น มันก็ได้เกิดบางสิ่งขึ้น กับร่างของหญิงสาว ร่างของเธอนั้นค่อยๆสั่น ก่อนที่เธอ จะกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด หญิงสาวล้มลงไปนอนกองอยู่ที่พื้น เธอ ชักดิ้นชักงอทุรนทุราย แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น ก็ได้ประจักษ์ต่อหน้าผู้คนที่อยู่ณจุดนั้น ซึ่งมัน ก็คือภาพอันน่าสยดสยอง ผิวหนังของหญิงสาว ต่างก็มีบางสิ่ง ปูดโปนขึ้นมา ซึ่งมันก็ขึ้นมาหลายจุด ลักษณะของมัน คล้ายๆกับของแข็งที่เป็นแท่งๆอยู่ใต้ชั้นผิวหนัง ซึ่งลักษณะที่เห็นนี้ มันน่าจะเป็นรูปทรงของโลหะ คล้ายกับตะปูที่บิดงอ หรือตะปู ที่ผ่านการตอกและใช้งานมาแล้ว แม้หญิงสาวจะตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น หลวงพ่อก็ยังคงสวดมนต์ต่อไป โดยบทสวดที่ท่านนั้นสวดไปก็เป็นบททั่วไป และแล้วสิ่งที่อยู่ใต้ผิวหนังของหญิงสาวในตอนนี้ มันก็ค่อยๆทะลวงออกมาจากผิวหนังของเธอ มันทะลวงออกมาทุกจุด จนหญิงสาวนั้นกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดแทบจะขาดใจ หลวงพ่อท่านก็ยังคงสงบนิ่งและได้แต่สวดมนต์ต่อไป จนสิ่งของเหล่านั้นหลุดร่วงออกมาจากร่างของหญิงสาว สิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ มันก็คือตะปูเก่า ที่ผ่านการใช้งานจนมีลักษณะที่บิดงอและขึ้นสนิมบางตัว หลวงพ่อ หยุดสวดมนต์ และได้ลุกเดินขึ้นไปดูที่ตะปูเหล่านั้น ซึ่งตะปูเหล่านั้นที่ตกลงไปกองอยู่ที่พื้น มันก็ค่อยๆหายลงไปในดิน หลวงพ่อจึงได้บอกญาติๆของหญิงสาว ให้พาเธอนั้นกลับไปรักษาบาดแผล มีญาติของหญิงสาวอยู่คนหนึ่ง ได้เข้ามาไต่ถามหลวงพ่อ ว่าท่านนั้นช่วยแก้ของครั้งนี้ได้อย่างไร ในเมื่อท่านเองก็บอกว่า จะไม่ใช้คุณไสย หลวงพ่อก็ได้บอกว่า จริงๆแล้ว ท่านนั้น ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ที่สวดมนต์ไปนั้น ก็แค่ทำให้จิตใจของหญิงสาวผู้นี้สงบลงเท่านั้นเอง และเมื่อจิตใจของหญิงสาวผู้นี้สงบ สิ่งของที่ถูกส่งมาทำร้ายเธอเหล่านั้น มัน ก็จะทำอันตรายเธอไม่ได้ และเมื่อมันทำอันตรายร่างเหยื่อไม่ได้ มันก็จะย้อนกลับไปหาผู้ที่ส่งมันมานั่นเอง หลวงพ่อเอง ท่านก็เคยทำของจำพวกนี้ ซึ่งท่านก็รู้เรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดี ท่านเอง ก็เคยรับจ้างทำของแบบนี้อยู่หลายครั้ง ซึ่งในครั้งหนึ่ง ได้มีคนจ้างให้ส่งของไปทำร้ายพระสงฆ์ที่เป็นพระสายปฏิบัติ ซึ่งของเหล่านั้นก็ถูกส่งไปแล้ว และมัน ก็ได้ย้อนกลับมาเข้าหาตัวของท่านเอง เรียกได้ว่า นอกจากจะทำงานไม่สำเร็จแล้ว ท่านยังเสี่ยงที่จะเอาชีวิตไปทิ้ง ในตอนนั้นท่าน ได้ค่อยๆใช้อาคมขับของเหล่านั้นออกมา ในตอนที่ยังเป็นหมอผี ท่านมีความข้องใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ครั้งหนึ่ง จึงได้บุกไปหาพระสายปฏิบัติผู้นั้นถึงวัด และได้ไปต่อว่าด่าทอท่าน พร้อมกับได้ไต่ถามพระรูปนั้น ว่าท่านทำได้อย่างไร ให้ของนั้นย้อนกลับมาหาผู้ทำของทั้งหมด พระสายปฏิบัติที่โดนของ ก็ได้ตอบกลับมาอย่างเรียบเฉยว่า ท่านเองนั้นก็ไม่ได้ทำอะไร ท่าน ได้แค่ตั้งสมาธิให้มั่น ไม่สนใจกับสิ่งของที่ถูกส่งมา และหากของที่ถูกส่งมา มันมุ่งร้ายคิดจะทำร้ายท่าน มัน ก็จะย้อนกลับไปหาเจ้าของมันเอง เมื่อได้ฟังเช่นนั้น หลวงพ่อซึ่งในอดีตก็คือหมอผีชื่อดัง ก็มีความเลื่อมใสพระสายปฏิบัติรูปนั้นเป็นอย่างมาก หลังจากได้รับการชี้แนะ เรื่องการฝึกจิตสมาธิและเรื่องหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา หลวงพ่อจึงได้เลิกอาชีพหมอผีร่างทรง และก็ได้บวชเพื่อฝึกและปฏิบัติหลักธรรมคำสอนแทนการเล่นของลองวิชา หลังจากที่ได้ทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว เหล่าญาติๆก็ได้กราบลาท่านและได้กลับไป หลายวันต่อมา ญาติญาติของหญิงสาว ก็ได้พาเธอนั้นกลับมา ซึ่งก็ได้กลับมากราบหลวงพ่อที่วัด ในตอนนี้ หญิงสาว มีร่องรอยการทำแผลไปทั่วร่างกาย ญาติญาติของหญิงสาวได้บอกว่าพวกเขานั้น รู้แล้ว ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันเป็นฝีมือของใคร เนื่องด้วยที่ว่า หญิงสาวผู้นี้เธอมีหน้าตาดีและก็เป็นที่หมายปองของชายหนุ่มมากมาย มีชายหนุ่มเข้ามาจีบเธอและติดพันอยู่หลายคน หนึ่งในนั้น มันเป็นพวกเล่นของ และบ้าไสยศาสตร์ ไอ้หมอนั่น มันเป็นคนมือไว ชอบถึงเนื้อถึงตัวหญิงสาวผู้นี้ ทำให้เธอไม่พอใจ และได้ตบมันไปฉาดหนึ่ง ทำให้มันนั้นเคียดแค้นเป็นอย่างมาก จึงได้ส่งตะปูตอกโลงศพผีตายโหง ให้มาทำร้ายเธอ แต่เมื่อหญิงสาวนั้นถอนของได้ ตะปูตอกโลงศพผีตายโหงนั้น ก็ได้ย้อนกลับไปเข้าตัวมันเอง ญาติญาติของไอ้หมอนั่นได้เล่าว่า ก่อนที่มันจะตาย มันเองก็มีอาการทุรนทุรายเจ็บปวด ไม่ต่างจากที่หญิงสาวเคยเป็น เมื่อหลวงพ่อท่านได้ฟังเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ ท่านก็ได้แต่พูดว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นมันก็ต้องสนองผู้ทำ หลวงพ่อท่านยังบอกอีกว่า ให้หญิงสาวนั้น มันฝึกจิตสมาธิ และทำจิตใจให้สงบ เพราะสิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้ป้องกันแค่เรื่องการทำของหรือคุณไสยมนต์ดำ แต่มัน ยังจะช่วยหญิงสาวในการใช้ชีวิตและการตัดสินใจอย่างมีสติของเธอด้วย สิ่งที่หลวงพ่อท่านนี้สอนหญิงสาวจึงได้จดจำและปฏิบัติตามด้วยดีเสมอมา
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ